เป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร ฮะ ให้ก็ให้แล้ว อ่าฮะ เป็นอะไร ให้แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปเท่านั้นเอง ให้ก็ให้กินแล้ว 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 ให้ก็ให้กินแล้วเนี่ย กินแล้วเนี่ย อืม ลุกเลย ไปหยิบเสื้อนอนมาตัวหนึ่ง เสื้อนอนนะ เลือกมาตัวหนึ่งนะ จะเอาตัวไหนก็หยิบมา เสื้อนอนในตู้ เสื้อนอนในตู้ เป็นไรอ่ะ คันอะไรคันปาก อย่าพ่นยาแป๊บนะคะ น้อง น้องมันชื้นๆไง พ่นแล้ว ไปเอาเสื้อมาตัวหนึ่ง เสื้อ เสื้อ เออ ตัวเดียวทำไมหยิบมาหมดเลย เอาตัวนี้เหรอ จะใส่ตัวนี้เหรอ แม่อยากได้สีชมพู เอาสีชมพู ไปเอามาใหม่ ไปเอามาใหม่เร็วคนเก่งสีชมพู เร็วๆ ไปข้างหน้าประตู เร็ว ไปเอาหน้าตู้ เร็วเร็วเร็ว ไปแม่ขอตัวหนึ่ง แม่อยากได้สีชมพู ไปเอามาใหม่เร็ว อีกตัวหนึ่ง เร็วเร็ว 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 ตัวนู้น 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 เย้ เก่ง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  เออ อยากได้สีชมพู อ่ะ คอยก่อน คอย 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 ให้รางวัล เดี๋ยวตัวแห้งเราค่อยใส่เสื้อ ไปนั่งรอบนที่นอน นั่งรอบนที่นอน เร็วเร็วเร็ว เออ นั่งสิคะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ โอ้โห น้ำลายแบบยืดมาก เดี๋ยว อ่ะ ค่อยๆแทะ อ่ะ ห้ามติดคอนะ ค่อยๆเคี้ยวนะ แล้วค่อยกลืนนะ เห็นไหม ค่อยๆเคี้ยว เชื่อฟังมาก เออ ติดคอไหม อ่ะ ไปนอนได้ ให้ตัวเย็นฉ่ำ แล้วค่อยมาว่ากัน เข้าใจป่ะ ไปนอนให้ตัวเย็นๆก่อน ตัวแห้งๆก่อน แล้วแม่ค่อยใส่เสื้อให้ ตัวยังไม่แห้งเนี่ย ใส่เสื้อไปมันก็จะอับชื้นนะทุกคนนะ เป็นโรคผิวหนังนะ อ่ะ มาใส่เสื้อ ลุกเร็ว เร็ว ลุกมาใส่เสื้อ เออ ลุก ลุกสิ เออ ใส่เสื้อได้ละ แล้วก็ได้เวลาพักผ่อนนะ แม่ลงไปกินข้าวก่อน เข้าใจไหมคะ แม่กินข้าวเย็นแล้วนะ โอเค โอเค รับทราบ โอเค เก่งมาก ค่าใส่เสื้อเหรอ โกงหมาดีกว่า <laughs> อ่ะ ไป แยกย้าย ตายตายป๋าไม่ละโอ้ยพาเพลินถนอมป๋าหน่อยลูก ถนอมป๋าหน่อย ถนอมป๋าหน่อยลูก โอ้ยโอ้ยโอ๊ย ป๋าไปแกล้งอะไรมัน แม่ออกมาจากห้องน้ำเจออย่างนี้เป็นอะไรโอ้ย เดี๋ยวป๊าเขาอุ้มเลย ขาขาลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าเสร็จ เสร็จเลยทีนี้ทำอะไรไม่ได้เลยป๊าล็อกแล้วเออ ป๊าล็อกแล้วเออ
อ๋อหยุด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 กัน หยุด
ทำไมหนูทำป๊าแบบนี้
กัดหัวก็ยุมหัวมันก็หยุมอ่ะมันก็หยุมอ่ะ
<laughs> เราก็ยุมหัวเลยอ่ะ
มันก็หยุมหัว
ทำไมหนูทำป๊าอย่างเงี้ยโมโหอะไรอ่ะ
มันโมโห กัดปาก
อ๋อไงไปแกล้งลูกก่อนไปแกล้งลูกก่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอพอปล่อย
เออ
ปล่อยพอพอ
น้องไปทำหนูก่อนหนูก็
หืม
โมโหนะสิ
หื
ใช่ป่ะ
ม
อือหือ
ขนที่ติดปากเลย
<laughs> เนี่ย
ไม่ได้กัดอ่ะกระโปรง
เออ เออ หนูอ่ะหนูอ่ะ <laughs> หนูว่าทำไมหนูทำแบบนี้
หนูเหนื่อย หนูเหนื่อย
หนูเหนื่อยเลยใช่ป่ะก่อนแม่ออกมาหนูบูตั้งนานแม่ได้ยินเสียงป๊าร้องโอย เออ
ขยุมขยุมขยุมใหญ่เลย
เออ เห็นไหมป๊าเขาฟ้องแม่แล้วว่าหนูขยุมหัวเขาว่าทำไมอะคะทำไมหนูทำป๊าอย่างนี้
มันหยุมอ่ะมันหยุม
หนูไม่รักป๊าเหรอ
มันหยุมอ่ะ
หนูไม่รักป๊าหนูทำป๊าแบบนั้นน่ะ
มันเล่นมันเล่น มันหยุมเล่น
<laughs> เออไหนหนูหนูหนูซ้ายขวาดิซอกคอหน่อยเดี๋ยวแม่ให้รางวัลอ่ะเร็วๆ
ใช่ป่ะ มันไม่ไหวแล้วมา
อ่ะซอกคอหน่อย
มา
ซ้ายขวาด้วยซ้ายขวาด้วยนะ
อีกครั้งหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งอะคะ
อือหือ
อีกข้างโอ้ยเดี๋ยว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 แม่หยิบให้เอง
อือหื อ อันนี้สองนู้น สองนู้น สองนู้นสองนู้น
ให้เขากินซองนี้ก็ได้ป๊าหยิบออกมาเม็ดใจเดียวค่ะวันนี้กินไปหลายใจละ เออ รอลูก
อืม
ใจโอ้โหดูดิดูดิโอ้โห
อืม
อืม <laughs> อุ๊ย
มันบีบใจไม่ได้มันบีบใจไม่ได้ช้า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 
ทำไมขนาดนั้นโอ๊ย เออ
ลิ้นอ่ะลิ้นอ่ะ
<chuckles>
<laughs> อ๋อ
อ่ะหนึ่งใจพอค่ะวันนี้หลายใจแล้ววันนี้น่าจะห้าหกใจแล้วเออนะโอเคไปให้ป้าอาบน้ำโอเคนะคะเออ